ส่วนส่วนตะกร้าสามส่วนตะกร้าสามเนี่ยคุ้ม
พีทพูดคนเดียวเลยดิขายคนเดียวเลยดิจ้างพีทคนเดียวเลยดิ
อ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
อ่ะ บุ๋มพูดตะกร้าสามเร็วเดี๋ยว flash sale หมด
โอ๊ย
FARM♥RUK ชาแนล ภูมิใจเสนอ
ถ้าใน choice อ่ะอย่างที่บอกนะสำหรับคนเพิ่งมาคืออันนี้คือ choice ที่หนึ่งของชิ้นที่สองนะ ตรงกลางคือสีชมพูและ เอ่อสีเหลืองอยู่ท้ายสุดนะเวลาเลือกอะครับ
พี่จุ๋มคนซื้อ
อันนี้อันนี้หอมสุดอันนี้อันดับสองอันนี้จะหอมแบบผู้ชายใช้ได้อ่อนๆสะอาดสะอาด
พี่จุ๋มต้องซื้อ ไม่
ส่วนส่วนส่วนตะกร้าสองอ่ะส่วนตะกร้าสอง ตะกร้าสองเนี่ยมันจะได้ตัว heat ตัว heat คู่กับตัวทรีทเมนต์ครับซึ่งทรีทเมนต์อ่ะในตะกร้ามันเป็นชื่อเป็นภาษาอังกฤษเนาะเป็นชื่อตัวสินค้าเขาแต่จะบอกว่าถ้า choice ที่หนึ่งคือได้สีม่วงครับสเปรย์กัน heat คู่กับตัว treatment treatment ก็คือหมักผมแล้วล้างออกเนาะ
ฉันมือสั่งสั่นไปแล้ว โอ๊ย จะคลั่ง
จะจะบอกว่าสีม่วงเนี่ยคือใครใช้ก็คือเหมาะกับคนที่แบบผมไม่ได้มีปัญหาอะไรพิเศษก็คืออยากให้เส้นผมแข็งแรงใช้ตัวนี้
ขอทวนตะกร้าสามอีกรอบได้แม่
มันมีเคราตินกับไฮยาเนาะส่วนอันเนี้ยเหมาะกับคนผมเสียที่ทำสีสีชมพู ส่วนตัวนี้ เหมาะกับคนที่มีปัญหาผมร่วงนะครับผมร่วงใน choice มันจะเป็น เป็นอย่างนี้นะ หนึ่งสองสามอันนี้คือตะกร้าสอง
โอ้ my god พี่ปูขาปิดให้หน่อยนะมัน
ส่วนส่วนตะกร้าสามส่วนตะกร้าสามเนี่ยคุ้ม
พีทพูดคนเดียวเลยดิ ขายคนเดียวเลยดิจ้างพีทคนเดียวเลยดิ
อ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
อ่ะ บุ๋มพูดตะกร้าสามเร็วเดี๋ยว flash sale หมด
โอ๊ย
พี่บุ๋มมาเร็วหนึ่งนาที
แม่ตะกร้าสามแม่ดูในรูปได้ตามนั้นเลยแล้วแม่ เลือกเอาสองอันนี้อันแรกอันนี้คือไฮยาอีกอันหนึ่งคือตัวนี้เลยจบง่ายมากของได้เหมือนกันหนึ่งสองสามได้ตะกร้านี้ทั้งหมดเลยนะคะนะ แม่นะแล้วซึ่งตะกร้าสามมันคุ้มมากหนูกดตะกร้าสามไปแล้วเรียบร้อยนะคะสั่งตะกร้าสามไปแล้วแม่ลดเกิน ไปใช้ด้วยกันหวีอย่างที่หนูบอกว่าตอนนี้ซื้อไปสาธุเลยขออย่างเดียวคือขอให้หวีหนูสีไม่ซ้ำกัน เพราะว่ามันมีตั้งเยอะมันมีตั้งห้าสีเห็นป่ะมันเลิศมากตะกร้านั้นได้อะไรบ้างตะกร้าสามได้ตัวนี้หนึ่งได้อันนี้เลือกหนึ่งได้เนี่ยเหลือสุดท้ายให้หนูพูดเราต้องรันทำพูดเร็วเกิน
สามสิบวิสุดท้าย สามสิบวิ เร็ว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 
นี่ได้ตามนี้ค่ะนี่ตามนี้แล้วแม่เลือกได้เลยแม่กด เฮ้ยพีทอ่ะ
ฮะต่อสิ
ถามสิบวิสุดท้ายอ่ะ
ทุกคนอีกยี่สิบวิสุดท้ายอย่างที่บอกนะครับว่าตอนนี้ตะกร้าหนึ่งสองคุ้มมากสามสามเก้าเพราะคูปองจับนะเดี๋ยวจะไม่ได้ราคานี้แล้วนะครับ
กดเถอะ
อีกสิบหกวิสุดท้ายใครมีในตะกร้ากดได้เลยนะกดได้เลยคือคุ้มมากจริงๆก็คือ
เขามีปลายทางด้วยนะคะ
ตะกร้าที่ปักอยู่เนี่ย ได้ตัว heat กับตัว dry shampoo เนาะ dry shampoo ก็คือ
ซื้อยังมีปลายทาง
ไม่สระผมแล้วพ่นไปอ่ะ
ห้าวิสุดท้ายค่ะ
จริงๆอ่ะมันช่วยเรื่อง volume ผมด้วยนะตัว dry shampoo ครับตามชื่อเลย dry shampoo ก็คือไม่สระผมแล้วพ่น ใครมีในตะกร้าจ่ายเงินได้นะครับเข้าใจว่าคูปองมันยังจับ
ก็ยังเหลือสี่เจ็ดเก้าอยู่ดี
พอหนูได้สี่สองสี่
จ่ายเงินให้หน่อยนะครับ
ใช่เพราะว่าเรามีคูปองมันจับอยู่
เพราะว่ามันเอาคูปองไปด้วยเวลามันอยู่ในตะกร้าครับแต่อย่างที่บอกว่าราคาดีมาก
ถ้าหนึ่งบวกสองจะเท่ากับสามไหม
จริงๆ ไม่ครับ ไม่เท่า ตะกร้าสามคุ้มกว่า
อ่า
เพราะตะกร้าสามเนี่ยจะได้ทั้งหมดสี่ชิ้น แต่หนึ่งบวกสองอ่ะ มันไม่ได้สี่ชิ้น มันได้อันนี้ไปซ้ำ
มันได้
ถ้าหนึ่งบวกสองจะได้อย่างนี้
อ่าจะได้จานซ้ำ
เอาใหม่ นี้
ใช่
ได้อย่างนี้ กลับอย่างนี้ นี่ได้อย่างนี้ แล้วก็อันนี้สองเซต
อ๋อจะขาดตัวที่พี่ป่านใส่ให้หนูปะ
จะขาดตัวนี้
ใช่ตัวมาร์ค
ซึ่งตัวนี้นิ่มมาก แล้วหอมมากแม่
สุดๆไอ้มาร์คมาร์คแห้งอ่ะ
มันแบบ มันอันเนี้ยเอาใหม่นะ
จริงมีอยู่จริง
อันเนี้ยเป็นแบบต้องล้างออก อันเนี้ยเป็นแบบไม่ต้องล้างออก ก็คือทาทิ้งไว้ได้เลยนะคะ
ใช่
อันนี้กันความร้อน อันนี้สำหรับคนที่เกลียดเหมือนไอคิวที่ไม่ยอมสระผม
สุดๆเลิศ
คือถูกต้อง และอันนี้สำหรับพกพาไปต่างจังหวัด และหวีที่มองเห็นก็รู้เลยว่ามาจากแบรนด์อะไร เพราะว่าน้องแบบเห็นปะสีสันแล้วด้วยความที่มีกลิ่นหอมมีต่างหากนะคะ สมมติว่าใครหนังหัวเหม็นเวลาหวีไปบางทีจะติดกลิ่นอับที่หวี อันนี้ไม่ต้องกังวล เพราะว่ากลิ่นอับมันจะหายไปมันจะดีขึ้น ถูกต้องปะ
ถูกค่ะ ทุกคนที่ยังมีของในตะกร้ากดจ่ายเงินได้นะครับ เข้าใจว่าไม่รู้ราคาในตะกร้าจะเด้งไหม
เนี่ย
แต่ว่าคูปองอ่ะมันมีจำกัดนะ จริงๆ อย่างที่บอกว่าปกติหนึ่งชิ้นอ่ะมันสามเก้าห้าแล้วนะครับ แล้วในโปรเนี่ยมันคือสี่เก้าเก้านะ ราคาที่ได้เมื่อกี้มันเป็นราคาที่เขาลดให้พิเศษจริงๆนะครับ
แล้วอันเนี้ยอย่างที่บอกว่ามันสามารถใช้ได้แบบว่าระหว่างวันหรือว่าทิ้งไว้ตอนกลางคืนได้เลยนะคะเนี่ยมันช่วยเรื่องของผมนุ่มเนาะแล้วก็มีน้ำหนักมากขึ้นด้วยแล้วกลิ่นหอมด้วยนึกออกปะแล้วมันหล่อมันแบบหนูชอบสีเนี้ยตามนั้นแม่
เราอธิบาย Product ทั้งหมดอีกรอบไหม
ใครทำ flash sale เอาเลย
เรื่อง e-receipt ค่ะพี่พีทเรื่อง
เอ
อ่าใช่ใช่ใช่
อกลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
เนี่ยเวลาอ่ะอธิบายนานๆเลยพี่พีท
จ่ายจ่ายเงินปั๊บแล้วก็ด้านล่างมันจะมีปุ่มทักแชทใช่ไหมคะ ทักไปขอ e-receipt ได้เลย แต่ว่าลูกค้า
ก็คือทักหลัง
อ๋อ
ต้องขอภายในภายใน
บ้าน
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะหลัง
อ่า
ก็ก็คือแปลว่าไม่ต้องจำเป็นต้องเป็นเที่ยงคืนคืนนี้ก็คือภายในยี่สิบสี่ก็คือทุ่มหนึ่งพรุ่งนี้
จาก ใช่แต่ถ้าถ้ากลัวลูกค้าลืมอ่ะ ลูกค้าคือแนะนำให้ทักแชทแล้วพิมพ์รายละเอียดทิ้งไว้ในแชทเลยเดี๋ยวแอดมินเขาช่วยจัดการให้ค่ะ
ควรขอเลย
โอเคครับหลังจ่ายตังค์นะ
ดีขึ้นบ้างไหม
กดทักแชทไปที่ร้านนะครับแล้วพิมพ์ไปเลยว่าต้องการไอตัว
ก็ดีขึ้น
e-receipt เนี่ยแล้วก็พิมพ์รายละเอียดไปซึ่งมันจะมีชื่อเนาะมีเลขบัตรประชาชนมีที่อยู่ครับที่ต้องใช้เนาะ
ดรายแชมพูกลิ่นไหนหอมสุด
อีเมลด้วยนะคะอีเมล
อีเมลด้วยอีเมลด้วยจะได้ส่งเข้าอีเมลนะครับ
แล้วแต่คนชอบนะ
ถ้าถามหนูว่าหนูชอบเป็นสาวหวานหน่อยไงหนูชอบสีชมพูแต่ว่าสีม่วงอ่ะมันเป็นสีที่แบบมีความรักชูมีความแบบหอมหอมแบบหรูหราขึ้นมาหน่อย
สีม่วงคือแบบคนแบบกลิ่นหัวอับๆเยอะๆนะ
ไอคิวไง
ชอบสีม่วงฉีดไปตะโกนเลย
ตะโกน
มันหอมมันจบเลยอ่ะ
จี
อืม
เนี่ย
หอม
มันหอมแบบรักชูอ่ะนึกออกไหมแม่แต่ชมพูมันจะหอมแบบโรสอ่ะแต่หนูชอบหนูมันโบระบายลายดอกอยู่ละ
พี่ปูอีกทีกี่โมง
เนี่ย ชมพูอ่ะ หนูชอบชมพู ยังไงก็ชอบชมพู
เสา
โอเค
เนาะ
หวาน
โอเค
หวานไม่เบื่อเลยอ่ะ นึกออกไหม
หอมอืมหอมชมพูหอมมาก
ทุ อ่ะต่อ
อ้าวแล้วสีไม่มีใครพูดถึงสีนี้เลยเหรอ
ครบไหมคะ สีสีเนี้ยผู้ชายใช้ได้นะ
มา เขามีสามสี
เหมาะกับผู้ชายสีเขียว
สีเขียวเป็น feel แบบยูนิเซ็ก
สะอาด
มันมันหอมแบบสะอาด
อะ
ผู้ชายผู้ชายไปเตะบอลมาแล้วหัวแบบเหม็นๆ
สะอาดผู้ชายใช้ได้
ใช่
น่ะก็อันนี้ไม่ต้องสระผม นอนเลยลูกลดลูกชายไง ลูกชายลูกสาวไปทำงาน
ใช่ลูกชายลูกตา
เด็กน้อยเนี่ยเนาะ
ผู้ทอม
แต่มันไม่ได้แมนจ๋านะ
ผู้ทอมก็ได้อย่างเงี้ยเออ
ยูนิเซ็กอะ
มันเป็นแบบผู้หญิงเท่ๆอ่ะ
สปอร์ต
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ